สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ กับข้าวเมนูเช้า แกงอ่อมหนูอ่อมกระแตพ่อแม่พี่น้อง ก้อยปลาหมึกค่ะ มาค่ะทุกคนมากินข้าว กินข้าวเช้ากับปู่ผ่องย่าพานะคะ เออ มาได้น่ากินข้าว กินข้าวฟิงแดดพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งปู่ผ่องเสื้อก็ยังบ่ทันได้แก้เลย อากาศเย็นมื้อนี้
ใช่ มีไผ ก็อยากอะไร ไปใส่ ตอนนี้กระบอกแก้วก็ไม่เข้าใจค่ะเนี่ยก็ใหญ่ หันละ
เผ็ดอยู่บ่ล่ะ
เขาก็มาเนาะ
แก้วมันจำแก้ว มาในตู้เย็นอาบน้ำ
เอ้า เจ้าคือบ่กินซะก่อนเจ๊
โอ้ยัง
บ่
กินดอกข่อยนั่น
บ่
เมื่อทุกคนเบี้ยเขาก็ออกไปกินปลา
บ่ยากดอก ได้ตำมา นี่เป็นเผ็ดๆ กินปลา
แล้วบ่ได้โทรหามัน ย่านบ่ได้มาอยู่ดอก คันมันมามันก็โทรมาบอก มันปีใหม่เด้
ไผ
ไปจะพ้น
อ๋อ ลุงพล
มันก็โทรมากำมาเหรอ
เออ
มันสิมาบ่า
เอาอัน FC อัน FC ช่องป้าอรบอกว่าอันลุงพลมันสิเฮ็ดเฮือน เฮ็ดบุญเฮือนว่าซั่น
เพิ่นก็ติดธุระเพิ่นสิ
เพิ่นสิเฮ็ดบุญเฮือนวันที่ 29 นี่ว่าซั่น FC ช่องป้าอรกดมาบอกป้าอร ว่าลุงพลป้าแตนจะทำบุญบ้านวันที่ 29 ว่าซั่น
มันก็ยากเนาะ
เออ 29 เดือนนี่ล่ะ มื้ออื่นนี่ล่ะ มื้อนี้ก็ 28 เนาะ
เออ
เออ เผอิญว่าอัน มื้ออื่นก็เฮ็ดบุญบ่ เบะ มื้ออื่นบุญนั่นบุญหยังก็บุญพ่ออุ้ยบ่ เฮ็ดบุญหาพ่ออุ้ยบ่ มื้ออื่น
เออ
ซุมเจ้าก็สิไปบ่แม่นบ่
ไปตัว
เออ บ่ไปบ่ได้แล้ว ปู่ผ่องเป็นอ้ายกกเนาะ น้องนุ่งกะถ่าสุผู้สุคน มื้ออื่นค่ะ คุณ FC ทำบุญให้ปู่ทวดนะคะ ปู่ทวด
ลูกหลานนั่นแหละ
<laughs>
ค่ะ ต้องกินข้าว ยังถ่ายอยู่ มา ก็ไปยืนอยู่นี่ล่ะเพิ่นถ่าย จ้า
มาพี่ม่อนกินข้าว เขาเจ้าไปบ้านหัวหินบ่ ป้าดกินเบิดเลยแหม แมวน้อยว่ากินข้าวเบิดเลย เบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นหิวข้าว
นี่แห้งผม
เอานมกับข้าวใส่อันปลาทูให้กินพ่อแม่พี่น้อง เกลี้ยงแม่นแล่นเลย เพิ่นหิวข้าวพุ่นน่ะ
เขาให้กู ถ้าว่าแบบ หนามันบ่ได้เฮ็ด
โทรศัพท์อีเบะ เราหา
เราไม่อ้วนแล้ว
โทรศัพท์เรา
เข้าระวัง แล้วข้าวอ้วน เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟเผา
ปิ้งอยู่บ่ปลา
ปิ้งแล้วปิ้งแล้ว ปิ้งใส่ไฟไว้แล้ว ห่านอีโพละอิ่มดอก
ขั้นสุกบ่เดียว
โอ้ยบ่ทันได้สุกแล้วคุณแม่เอ้ย แม่ยังกินนั่นกับข้าวหลายๆนี่ก็บ่อิ่มบ่
บ่นี่อยากกินปลา
โอ้ยเขากำลังเอาถ่านใส่อยู่
ยายมันสุกนะแต่สุกอาม่าก็กิน
มันทันได้สุกฮอดตะข้างนี่ก็ย่างมานี่ เจ้เพิ่นว่าเพิ่นสิปิ้งกินกับตำบักหุ่งอยู่เพิ่นว่าเออ จิน เอาตักข้าวมาให้พ่อ
ตักข้าวไปหาน้ำให้แกแก้วแกอยู่ไหน
เป็นจั่งใดไปเยี่ยมลุงคำ เยี่ยมป้าแก้ว เป็นจั่งใด
แล้วไปนั่งคุยกับแกแป๊บนึง
บ่
แกไปตรวจความดันมา
อ๋อ
วกกลับไปกลับมา อึ้งเลยเหรอ เนี่ยดักเด้ใหญ่
มื้ออื่นนี่หลานเราก็มาเลย อีนางแดงต่อย 29
แล้วเจอบอกว่าพรุ่งนี้ไปเล่นนู่น
กิโลจะบาทเท่ากัน
โลละร้อย
อันเด้ถามพี่ม่อนเนี่ย แล้วพี่ม่อนซื้อมา
น่าถุงละ 100
หั่นอิ่มละจิม อ๋อ ป้าอรขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ